ร้อยตำรวจเอกพุทธิพงศ์ อุตรศรีนะครับ วันนี้ก็ท่านมาเที่ยวชม เป็นพระธาตุซึ่งประจำวันเกิดคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ซึ่งมีความเชื่อเป็นพุทธศาสนา ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ที่มีวันเกิดตรงกับวันพฤหัส ก็จึงได้มาสักการะ พระธาตุประสิทธิ์ เป็นพระธาตุที่คนเกิดประจำ เป็นวัดพระธาตุคนเกิดวันพฤหัส เป็นความเชื่อของชาวพุทธ พระธาตุประสิทธิ์ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลนาหว้า อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม รูปลักษณ์พระธาตุ อำเภอนาหว้าเนี่ยก็ตั้งอยู่ในเขตติดต่อกับจังหวัดสกลนคร เป็นอำเภอที่อยู่นอกสุดนะครับ ไกลสุด ทางอำเภอ โซนอำเภอ ติดกับอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ส่วนในเขตนครพนมก็จะมีตั้งอยู่ในเขตอำเภอศรีสงคราม ลักษณะของพระธาตุนะครับ ลักษณะของพระธาตุประสิทธิ์นะครับ ซึ่งผมก็มาบ่อยนะครับ มาสักการะบ่อย เพราะว่าผมเกิดวันพฤหัสบดี เดี๋ยวเรามาดูคำสักการะนะครับ คำสักการะของพระธาตุประสิทธิ์ คำสักการะพระธาตุประสิทธิ์ ก็คือเริ่มแรกก็จะตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วก็กล่าวคำบูชานะครับ Sambuddhe khame ṭhite imasmiṃ ārāme khetaṃ ārāme khette devaratta ratanamoḷīti rājadinanāmakena kanto bhāsa mahātherena saddhiṃ therānutherēhi imasmiṃ buddhaparasacci cetiye ānītaṃ ṭhāpitaṃ catuddasa buddha ธาตุญจะ อระตะธาตุญจะ จตุสังเวชนียมัตติกัญจะ ศิระสา เมนะ นามิ สัพเพปิ อันตรายาเม มเหสุง ตัสสะ เตชะสา อันนี้ก็เป็นคำกล่าว คำบูชา คำสักการะพระธาตุประสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเดินดูรอบๆ จะรู้สึกบริเวณรอบๆ ร้อนมากนะครับ ก็ต้องขออนุญาตนะครับ ต้องขออนุญาต ลักษณะบริเวณโดยรอบ ต้องขออนุญาตสวมรองเท้านิดนึงนะครับ เพราะว่าคือปกติก็ต้องไม่สวม แต่ว่าผมอากาศร้อนมากนะครับ ตรงนี้ก็ช่วงประมาณบ่าย 3 นะครับ เป็นเวลาบ่าย 3 บริเวณโดยรอบก็ร่มรื่นดีครับ นี่ก็จะ ตรงนี้เป็นแท่นของคำบูชาพระอุปคุต คำบูชาพระอุปคุต พระอุปคุตตเถระ คำบูชาพระอุปคุตก็ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Upagutto ca mahāthero sambuddhena vikāya viyākato marañca marabharañca so idāni mahāthero namassitavā patiṭṭhito ahaṃ vandāmi idāneva upaguttaṃ ca mahātheraṃ yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidaṃseti asesato mahālābhaṃ bhavantu me. นี่คือเป็นคำกล่าวบูชาพระอุปคุตนะครับ มีพระเถระ พระอุปคุตเถระ ได้ดูบรรยากาศรอบๆ นะครับ บรรยากาศรอบๆ ในส่วน บรรยากาศรอบๆ ก็จะเป็นกำแพง กำแพงสีขาวนะครับ แล้วก็บนยอดก็จะเป็นแผ่น คล้ายๆ แผ่น เป็นแผ่นอะไรเขาเรียกแผ่น คือเป็นแผ่นเสมานะครับแผ่นเสมา แผ่นเสมารอบๆแผ่นเสมาสีทอง แผ่นเสมาสีทองรอบๆแถบก็จะเป็นแถบสีแดงนะครับแถบสีแดงกำแพงขาวมีความหนาพอสมควร ประตูก็จะมีประตู รอบทั้งสี่ด้านนะครับ ประตูโขงรอบพระธาตุทั้งสี่ด้าน นี่คือพระธาตุ เดี๋ยวจะพาไปดูศาลานี่เป็นน่าจะเป็นศาลาการประเรียนเก่า อาคารที่เห็นนี่ครับน่าจะเป็นศาลาการประเรียนเก่า ก็จะมีการ ข้างในก็จะมีการเก็บ บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับของ พุทธศาสนานะครับ อาคารนี้ก็เป็นอาคารพื้นไม้ ก็จะมีรูป พระนะครับพระ มีรูปพระ อันนี้รูปพระ อุปสวะ นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่เสาก็จะเป็นการบันทึกเรื่องราวต่างๆที่เสานี้ก็จะเป็นการ รูปวาดของพระชตุกันนี พระชตุกันนี แต่ละเสาก็จะมีการ เป็นรูปวาด ส่วนเสาอีกภาพที่เห็นนี้ก็จะเป็น พระโมคราช เป็นรูปวาดของพระโมคราช เสานี้ก็จะมีเป็นรูปพระ ราหุลนะครับพระราหุล ก็ น่าจะเป็น พระ เกือบทุกเสานะครับทุกเสาก็จะเป็น รูปวาดพระรูปวาดของพระ ภิกษุต่างๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นนี่ก็จะเป็นเสาภาพที่เห็นนี่ก็จะเป็นพระ อัสสคิ อัสสคิ อันนี้ก็เป็นพระยสะ นะครับพระยสะ ส่วนภาพที่เห็นนี่ก็จะเป็น บันทึกของ รัชกาลที่9นะครับที่ได้มา รัชกาลที่9ก็พระบาทสมเด็จพระภูมิพลนะครับ แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ก็ได้เสด็จมาบำเพ็ญกุศลนมัสการพระธาตุประสิทธิ์ แล้วก็ทอดผ้ากฐินต้น เป็นส่วนพระองค์เมื่อวันที่13นะครับ เมื่อวันที่13เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช2515ก็ทางวัดหรือทาง ก็ได้นำภาพ รัชกาลที่10มารัชกาลที่9นะครับมา ช่วงถวายพระกฐินมา บันทึกเรื่องราวไว้ อันนี้ก็เป็นภาพของรัชกาล ที่10 บันทึกเรื่องราวต่างๆนี่ก็เป็นรัชกาลที่10ก็ เป็นการถวายตาลปัตร รัชกาลที่10ถวายตาลปัตร อันนี้ก็พระครูประสิทธิ์ศึกษากร ถวายพระพุทธรูปทองคำ กับรัชกาลที่10นะฮะ บันทึกเรื่องราวต่างๆ แล้วก็นี่ก็น่าจะเป็นของพระแก้วมรกต พระแก้วมรกตจำลองนะครับ พระแก้วมรกตจำลองก็นำ เป็นแท่นเนาะ หลังคาด้านบนก็น่าจะเป็นไม้นะครับหลังคาด้านบนเป็นไม้ แต่ว่าอาคารเป็นปูนหลังเก่าก็ส่วนหนึ่งก็จะมี รอยร้าวไปแล้ว อันนี้เป็นผ้า ทำเป็นแบบกระโจม ทำแบบกระโจมเรื่องของพญานาค โอ้อากาศรู้สึกอากาศร้อนมากครับ อากาศร้อนมาก บันทึกเรื่อง มัน เป็นการบันทึกข้อมูลคร่าวๆนะข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับ พระธาตุประสิทธิ์เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นสตอรี่ให้ดูรายละเอียดนะครับ
ฟ้าห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำ เดี๋ยวไปพาไป ห้องน้ำไม่น่าจะมี เข้าปั๊ม ไป
ไปขึ้น ไปเข้าไป
โอเคเดี๋ยววันหน้าผมจะมาทำให้ดูนะครับ
ไปไหว้พระธาตุหน่อย
มายัง
ไหว้พระธาตุนคร
โอเค ระฆัง เดี๋ยวตีของตีระฆัง อันนั้นตีของ อันนี้ ไม้ไม่มีอันนี้ไม้
มันต้องเจอเหมือนป้าแบบเนี้ย
ตีเสียงดัง ตีเสียงยิ่งดัง ยิ่งได้บุญเยอะ เสียงก้องกังวาน บุญก็ยิ่งไปไกล แสดงถึงอำนาจ แผ่บุญบารมี
ต้องเจอนักมวยแบบหนู
โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณ เดี๋ยววันหน้าผมจะนำมารีวิวแล้วทำเป็น
เสียงกึ่งก้องแปลว่าคำราม
สตอรี่ดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ
คำรามอันใหญ่โตสูง
บันทึก
ดังฟ้า
คร่าวๆครับวัดพระธาตุประสิทธิ์นะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวัน คลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ